สวัสดีครับ ผมปลาย - พิพัฒน์ บุญสิทธิเลิศนะครับ ก็ถ้าจะให้นิยามชีวิตช่วงนี้เหรอครับ ก็เป็นชีวิตที่ทำตาม passion ของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ มันเป็นความชอบมาแต่เด็กนะครับ
อืม
ก็ชอบเรื่องพากย์เสียงจริงๆแต่เด็กเราชอบเยอะฮะชอบพากย์เสียงชอบ วาดการ์ตูนชอบทำการ์ตูนชอบทำบอร์ดเกมการ์ดเกมเล่นมาแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
มันก็เลย เราอาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรกังวลเกรงกลัวว่าจะไปทำให้เขาช้าไปใหญ่อะไรกดดันใช่ความกดดันเนี่ยมันจะมีมาก มากๆฮะสำหรับการทำงานจริงกับ การทำงานจริงกับงานทำงาน stand up มันจะต่างกันตรงนี้
ครับแล้วอันนี้อยากถามเลยว่าแล้วทำไมเราถึงได้เป็นผู้กำกับงานพากย์ครับอะไรที่พา
เอ่อ เอ่อ
คืนวันจันทร์ที่ 9 ตุลาคมนี้ เวลา 2 ทุ่ม ทุกช่องทางของ Feedpod